สวัสดีจ้าท่านผู้ชม วันนี้ส้มจะมาทำขนมข้าวโพดให้ท่านผู้ชมชมนะจ๊ะ วันนี้ไป ตลาดนัดมาจ้า ก็เลยได้ข้าวโพดมาสามฝัก สามฝัก2 ปอนด์2 ปอนด์ 50จ้ะคิดเป็นเงินไทยก็100 บาท ก็แล้วแต่เงินขึ้นเงินลงนะจ๊ะ ก็ประมาณ100 บาทจ้ะเพื่อนๆแล้วก็ ส้มจะนำไปนึ่งจ้ะนำไปนึ่งแล้วก็จะ แกะเอาเม็ดเขาออกแล้วก็จะ ใส่มะพร้าวขูดจ้ะมะพร้าวขูด แล้วก็น้ำตาลแล้วก็เกลือแค่นั้นแหละจ้ะ ลองทำให้สามีทาน เขาชอบจ้ะเขาชอบอยู่แต่ส่วนตัวส้มแล้วชอบ กินเปล่าๆนะจ๊ะไม่ต้องใส่อะไรเลยกินแบบนี้จ้ะ โอ้ ฝักนี้รู้สึกว่าจะอ่อนไปสักหน่อยจ้ะ แต่ก็โอเค ก็โอเคอยู่จ้ะ จ้ะ เดี๋ยวนำไปนึ่งแล้วมาชม ตอนต่อไปกันเลยจ้าเนี่ยจ้ะ ข้าวโพดส้มก็นึ่งเสร็จแล้วนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะ ใช้เวลานึ่งประมาณน้ำเดือด15 นาทีจ้ะ ก็จะได้ขนาดนี้แล้วส้มก็นึ่งมะพร้าวขูดด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะใส่เกลือจ้ะใส่เกลือลงไป ก็มีแค่3 อย่างเองจ้ะ 3-4 อย่าง มะพร้าวขูด แล้วก็ข้าวโพดต้ม แล้วก็น้ำตาลแล้วก็เกลือจ้ะ4 อย่างจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาชมตอนที่ ทำกันเลยจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งจ้ะ มาจะ มาช่วยส้มทำขนม อะไรนะจ๊ะข้าวโพดจ้ะหอมมากๆเลยจ้ะ อันนี้มะพร้าวขูดเราจะไม่นึ่งก็ได้นะจ๊ะแต่ส้มนึ่งเอาจ้ะ จะได้ไม่เสียง่าย เดี๋ยวส้มจะมา หั่นเลยจ้ะมาหั่น มาปาดเอาข้าวโพดออกเลยจ้ะเดี๋ยวใส่ถุงมือ ขนมแบบนี้ส้มไม่ค่อยกินนะจ๊ะส้มให้ พ่อบ้านกินจ้ะพ่อบ้านเขา ชอบกิน ส้มชอบกินแบบนี้แหละจ้ะกินแบบนี้ เดี๋ยวขูด ไม่ใช่ขูดจ้ะตัดจ้ะตัดแบบนี้เลยจ้ะ กลิ่นหอมอยากกินมากเลยจ้ะ ตัดออกแบบนี้ นี่จ้ะ ส้มก็จะทำสัก ฝักเดียวก็พอแล้วจ้ะพ่อบ้านกิน ครั้งเดียว ก็ไม่อยากเก็บไว้เลยจ้ะเพื่อนๆแบบทำแล้วกินเลยแล้วก็ พอเลยจ้ะ ถ้าจะกินก็ทำใหม่อีกจ้ะผสมใหม่อีก อุ้ย ข้าวโพดยังร้อนอยู่เลยจ้ะเพื่อนๆก็ดีที่ใส่ถุงมือจ้ะถ้าไม่ใส่ถุงมือก็ร้อนเยอะเหมือนกันจ้ะ ขนาดใส่ถุงมือก็ยังรู้สึกร้อนเลยจ้ะ นี่แหละจ้ะโอเคโอเคไหมขนาดนี้เย่โอเคแล้วจ้ะ ฝักเดียว เดี๋ยวเอาถ้วยมาใส่จ้ะเพื่อนๆเอาถ้วยมาใส่ ถ้วยก็มาใส่แล้วนะจ๊ะเพื่อนๆก็ใส่แบบนี้ ใส่ไว้แล้วก็ จะใส่เกลือจ้ะใส่เกลือไปนิดนึงจ้ะไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเค็ม ก็กะเอาจ้ะ ขนาดนี้ก็โอเคแล้วจ้ะ ก็ใส่เกลือลงไปแล้วก็ มะพร้าวใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่มะพร้าวขูดลงไป แล้วก็ น้ำตาลจ้ะน้ำตาล แล้วแต่เราชอบนะจ๊ะหวานน้อยหวานมาก แต่ของพ่อบ้านส้มจะใส่3ช้อนชาจ้ะ3จ้ะ3ช้อนชาแล้วก็ขยำจ้ะเพื่อนๆมันจะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อ ส้มขอแนะนำให้ขยำนะจ๊ะเพื่อนๆมันจะได้เข้ากันดี ถ้าใช้ช้อนคนมันจะไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่จ้ะ นี่เข้าทั้งเกลือ แล้วก็น้ำตาล แล้วก็มะพร้าวจ้ะให้เข้ากัน นี่จ้ะ กลิ่นหอมมากๆเลยจ้ะ พ่อบ้านวันนี้ ของโปรด เดี๋ยว เนี่ยจ้ะเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาใส่จาน ให้เขามาทานให้เพื่อนๆได้ชมกันเลยจ้าว่า มันจะอร่อยไหม <laughs> สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะมาจ้ะเพื่อนๆส้มก็กินไปบ้างแล้วมา อร่อยไหม
Yes, อร่อย
ทั้งหวานทั้งสดจ้ะเพื่อนๆ อร่อยคนละแบบจ้ะเพื่อนๆ
Polar bear.
หวานมากเลยจ้ะ ทั้งหวานทั้งสด ที่อังกฤษช่วงนี้เป็นหน้าของเขาเลยจ้ะเพื่อนๆ ก็เลยถูกหน่อย ไปแล้วนะจ๊ะ โชคดีมีความสุขนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
Bye.